รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอร้อนอ่ะ
ทำไมอะแก
ทำไมแก อยากกินเผือก ไปกินที่ไหนกันดีอ่ะ
บ้านหนองเผือกไง
บ้านน้องเผือก เราจะไปยังไงอ่ะ
ไปใส่กันละ
บ้านหนองเผือกจ้า
โอ้ยบ้านหนองเผือกมาเลยจ้ามาทักพี่ละ สาวบ้านหนองเผือก
บ้านเฮา
เออบ้านเฮาขึ้นรถแล้วล่ะ
มา มาลูกมา
ทำ
ล่ะผู้โตสิพากันไปอย่างกระลูกบ้านหนองเผือก
ไปกินเผือกไงคะ
เผือก เผือกจะใส่ล่ะ
เผือกที่บ้านหนองเผือกไงคะ
มันน้องเผือกก็มีเผือกอยู่ไหน
เอ้ามันบ่มีเผือกเด้อลูก แต่ว่า มันมีอย่างที่ดีก็เผือก
มีอะไรหรอแม่
มีอย่างก็ต้องไปเบิ่งเอาเด้
แม่นล่ะลูกไปเนาะมีโอกาสว่าไปเยี่ยมยามบ้านแม่กันแล้วกัน
อบ้านน้องเผือกนั่นนะ คนสิบบ้านล่าจ้าบ้านลือเนาะบ้านน้องเผือกเนี่ยมีแต่แนวดีๆเนาะเท่าเนาะ
บ้านหนองเผือก ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองทุ่ม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการขับเคลื่อนของผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ว่า สวรรค์บนพื้นดิน
ว้ายฮอดแล้วล่ะฮอดแล้ว
แล้วเหรอแม่
พอแล้วจ้า
นี่นะบ้านหนองเผือกบ้านเฮาน่ะนะ
เมื่อยรถบ่ลูกโอ้
โอ้
ย
บรรยากาศดี
หลับมาตลอดทางเลยแม่
อันเดี๋ยวสวัสดีพ่อคนนะ
โอ้นั่นเนี่ยนั่นคุณพ่อ ผู้ดูแลศูนย์เศรษฐกิจค่ะ อันนี้พ่อสวัสดีค่ะ
ของตัวเองที่สนุกแต่ก่อนบ้านนี้ก็มีไม่หยิบนะรู้จักไม่หยิบไหมไม่ทำอะไรนะชอบหยิบหยิบหยิบของชาวบ้าน
ค่ะ อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันเยอะเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ข้างๆเนี่ยใครอยากมาเก็บกินก็เก็บเลย
โอ้
ใช่ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่หยิบ ไม่หยิบแบ่ง ให้เพื่อนบ้าง นี่แหละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ทองหวานนินทราช
แม่ทองอ่อนนินทราชใช่ไหมคะ
ราชจ้ะ
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะดูแข็งแรงอยู่เลย อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่
57
57 ปี โอ้อันแนวที่แม่เฮ็ดอยู่จังซี่นี่เขาเอิ้นว่าหยังเนาะค่ะเนี่ย
จอจ้ะ
อ๋อเรียกว่าจอเนาะ
จอ
จอค่ะเขาเอาไว้ทำอะไรคะแม่
ใส่ม้อนใส่ไหม
อ๋อใส่มอนใส่ไหมแล้วแม่ทำใช้เองหรือว่าแม่ทำขายคะนี่ อ๋ออ๋อทำส่งเขามีนายทุนมารับใช่ไหมคะอ๋อ
รับแม่
แม่ทำมากี่ปีแล้วคะนี่
50
ประมาณ50โอตั้งแต่เด็กน้อย
ประมาณ 50กว่าปีแล้วล่ะ 50 ปีแล้วแต่โรงเรียนป.1ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ถือว่าชำนาญแล้วต่อไปว่าสิรับตารับตาเฮ็ดก็ได้เลยแม่นบ่คะแม่
โอ้ยสำนานบักคัก รับใจ ก็ได้
ได้
อ๋อ
นอนอยู่กับเหตุใจ
ค่ะ
จ้า
อัน
ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูหูหลุมเฮ้ยหลูหุมเฮ้ยหลูหูเฮ้ยหมูหลุมเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ค่ะตอนนี้นะคะวิทยากรเราก็รออยู่นะคะไปพบกับหลูหุมเฮ้ยหมูหลุมกันเลยค่ะ
ไปดูหมูที่มีตำแหน่งนะคะ หมูขุน
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
นางคูณสุขมาแก้ว
คุณแม่คุณสุมาแก้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่คะเห็น
กำลังเลี้ยงหมูค่ะ
อ๋อเลี้ยงหมู อันนี้เขาเรียกว่าหมูอะไรคะคุณแม่
ค่ะหมูหลุม
หมูหลุมอ๋อ
ค่ะลักษณะของหมูหลุมนี่คือเป็นยังไงคะคุณแม่
คือเปลี่ยนสถานที่ให้มันอยู่ในหลุม
อ่า
ก็เป็นหมูทั่วๆไป
ค่ะ
เปลี่ยนให้อยู่ในหลุม
ค่ะ
ปกติเราจะอยู่พื้นซีเมนต์
เป็นพื้นซีเมนต์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันดีกว่าเลี้ยงแบบโรงปกติยังไง
ปลอดกลิ่น
ปลอดกลิ่น
ปลอดกลิ่นใช่ค่ะเมื่อกี้เดินมานะคะยังไม่
ใช่ค่ะ ไม่มีกลิ่นอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะกลิ่นตัวหนูยังแรงกว่าในหลุมอีก
<laughs>
ค่ะคุณแม่คะวิธีการเลี้ยงนะคะ มันแตกต่างยังไงกับ เลี้ยงหมูทั่วไป
เลี้ยงง่ายกว่าไหมคะ
เลี้ยงง่ายกว่าไหม
ไม่หรอกค่ะจะเลี้ยงปกตินั่นแหละเลี้ยงทั่วไปแต่เปลี่ยน
อ๋อเลี้ยงปกติ
สถานที่ให้เขาเพื่อจะ
อ๋อ
ให้ปลอดกลิ่นแมลงวันก็จะไม่มี
จุดเด่นของการเลี้ยงหมูนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนสถานที่เลี้ยงนะคะ
อ๋อ
จากเลี้ยง
เออ
บริเวณทั่วไปเนาะตามพื้นซีเมนต์นะคะ
ค่ะ
ก็มาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงในหลุมนะคะเนี่ยค่ะคุณแม่คะมองเห็นว่ามีตรงข้างล่างอะค่ะ
เออ
เป็นอะไรคะ
เป็นแกลบค่ะ
แกลบนะคะ ใช้รองเหรอ
ถ้ามันชื้นก็จะเทแกลบลงทีนี้เจ้าของเขาผู้เลี้ยงคนเลี้ยงก็จะยังไม่ได้เทแกลบก็เลยมองไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะเทไปเรื่อยๆจนหมูได้4
อ๋อ
ถึง 5 เดือนเนี่ยก็จะเต็มพื้น
ค่ะ
นี่เลย จะเว้นก๊อกน้ำไว้แค่นี้
ค่ะและไอ้แกลบที่มีเนี่ยเราเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่เป็นปุ๋ยหมักโดย
โอ้
อย่างดีเลย
ค่ะเป็นปุ๋ยหมักได้
หมักนี้ เราจะพอเอาแกลบลงเราก็จะราด ไอ้น้ำหมักชีวภาพลงไปด้วยจะได้ย่อยสลายแกลบด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญานะคะของชาวบ้านอ่า
มีความโดดเด่นเนาะแตกต่างจากที่อื่นนะคะเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษเลยตอนที่ฉันเดินเข้ามานะคะคุณต้าคะไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
อ่า ค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่มหัศจรรย์เรา
ใช่ค่ะ
พี่เขาบอกว่าจะพามาดูหมูเราก็ต้องคิดว่าเออเดินเข้ามาปากทางเดี๋ยวกลิ่นก็คงโชยแล้วแต่นี้
ดมดูค่ะ ใช่ดิฉันปิดจมูกไว้รอนะคะ ตอนนี้
นี่ค่ะเดินมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กลิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเยี่ยมมากจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่คุณสุขนะคะ ที่ให้ข้อมูลดีๆกับเรากับเรื่องหมูหลุมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เออขอบคุณค่ะ
แม่
ค่ะน้องๆเป็นไงบ้างคะจากที่พี่พาไปเดินดูวิถีชาวบ้านแล้ว
สุดยอดของความรู้เลยค่ะวันนี้
บอกเลยว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ว่ามีอะไรที่แปลกใหม่ให้เราได้สัมผัสอยู่ตลอดเวลาเนาะโอเค
ใช่ค่ะ อ่ะ ถามแกก่อนเลยแกประทับใจอะไรในที่แกไปดูอะ
เออ ชอบอะไร
ประทับใจหมูหลุมค่ะ
หมูหลุม
หมูหลุม
ค่ะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่น
เออ เออ
เออ
ใช่มันเป็นกลิ่นดอกไม้หอมยามเช้าเนาะเวลาเราสามารถไปทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้
นี่ ค่ะ เป็นอะไรที่
เออชอบ
ดีมาก คุณนานีล่ะนานีว่าตัวชอบอะไร
ก็ ประทับใจ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยธรรมชาติ
อืม อืมซึ่งสังคมในเมืองหาไม่ได้แบบนี้แน่นอ่นใช่ไหมคะโอ้
ใช บรรยากาศดีมาก
อ่าอามาก๊อตจีของเราเอ้ยกอล์ฟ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 
ประทับใจการจัดระเบียบหมู่บ้านค่ะ ทุกอย่างเป็นระเบียบดีมาก แล้วก็
อืมเราจะสังเกตเห็น
ใช่ทิวทัศน์สวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
มีรั้วเนาะซึ่งเป็น สิ่งที่น่าชื่นชมมากนะคะเป็นสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะคะอ่ะ ที่รักนะคะว่าไงคะ
ก็ชอบ การต้อนรับของ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านใช่ครับที่ว่า
ค่
น่า
ให้ความ
ะ
รักค่ะน่ารัก
รู้เราใช่คือ friendly มากแล้วก็ให้ความรู้แบบเต็มที่ครับไม่ได้กักไว้เลย
เออโอเคอ่าอันมิมี่ล่ะคะ
ก็ชอบ การ
โอ๊ย
อ๋อ อ๋อชอบอันนั้นแก
ไหน
เห็นเมื่อกี้นะเห็นไปดูดอกไม้ชอบอันนั้นนะสวนอะไรนะหน้าบ้านสวยใช่ไหม
เออ อ่า
หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนใช่ไหมเห็น
หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน
แกดูเพ่งเล็งบ่อยมากเลย
ค่ะ โอเค อ่า
ส่วนเขานะเขาชอบอันนั้นน่ะที่แม่แกทำจ่อใช่ไหม
ค่ะ
มันใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่ามัน
เหมือนหน้าตัว
เหมือนหน้าฉันไม่ใช่นะคะคือมันดูมีความละเอียดน่ะแล้วก็ได้ยินแม่แกบอกว่า
ค่ะ
ทำส่งขายออกไปถึงต่างประเทศด้วยใช่ไหมก็รู้สึกว่า
ไปญี่ปุ่นได้ถึงใบละ 25,000 ใช่ไหม
ใช่มันต้องมีความพิเศษมากแน่นอนรู้สึกประทับใจตรงนั้นมาก
เออ โอเคค่ะ
อ่ะ คุณราคา
ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะก็ประทับใจทุกๆสิ่งทุกอย่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือองค์ประกอบที่ก่อให้เกิด หมู่บ้านนี้ขึ้นมานะคะทุกๆสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะซึ่งเราหาได้ น้อยมากในสังคมไทยที่จะปฏิบัติได้จริงเพราะส่วนมากเราจะรู้จากคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงแค่เพียงผิวเผิน จะมีสักกี่คนคะที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงแต่วันนี้ถ้าใครอยากจะรู้ว่า เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงปฏิบัติธรรมเป็นยังไงขอให้เชิญมาที่นี่นะคะที่หมู่บ้าน
บ้านหนองเผือก
หนองเผือกของเรานะคะท่านจะได้เห็นจริงๆเลยว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงนะคะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุดสวยและใจดีของเรานะคะคุณพี่อ้อมที่พาทัวร์หมู่บ้านวันนี้นะคะ
ใช่ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณพี่อ้อมค่ะ โอเค
รู้สึกดีมากเลยอากาศร้อนนะคะแต่ว่าไม่ร้อนอ่ะคือมันมีแดดแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเย็นนะคะมันต้นไม้เยอะมากที่ฉันประทับใจเหมือนมินนี่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะโอโซนเยอะโอเคค่ะ
โอโซนเยอะค่ะใช่ใช่สวย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ผ่านไปได้เลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนหลักและสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรานะคะอันแรกนะคะ โรมเซเว่นโรมเซเว่นซื้อของกับตายสุดท้ายให้ร่มอันเดียว
ต่อไป ผู้สนับสนุนรองของเรานะคะแป้งเย็นตามมิกกี้แป้งเย็นตามมิกกี้ใช้ดีราวกับถูกวี่อยู่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือร่มเหลืองนะเปียกร่มเหลืองนะเปียกต่อได้ต่อไปต่อเท่าไหร่ก็ลดได้แค่100 เดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอกล่าวคำว่า
สวัส
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไกลจากมา น้องยังจำหน้าบ่ลืมอย่าปากเริ่มหัวใจก็ยังออกสารคำอันอายเคยได้สตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง ก็นั่งเอ็นหน้าคนเคยพาเที่ยวก็นั่งเอ็นหน้าคนเคยพาเที่ยวไกลกันให้แล้วก็ยังอะไรเกี่ยวพันจากมานั้นเดือน4 ปีไกลได้ยังเขาบอกว่าสิโทรมาเบาแต่ก็เศร้ารอไกลบ่าวุ่นไกลกันตะปลาเป้าโหเรื่องราวดูสาวบ้านไกลไปบอกว่ากันลุกหล่อหนุ่มสารคามหรือมีสาวงามใกล้กันละมาแก่กูปละเดินใจคอยห้ามคนไกลดูหน้าประจำและบอกกี่ดันมาสาวคนบ้านไกลมันเป็นไปได้โทรมาสองข่าวเป็นไปได้โทรมาสองข่าวมีเมียลูกแล้วก็พงเรื่องราวดูสาวบ้านไกลจะวนงานประทาเดินจะหัวละมาอีกปีราคาจากอายบ่มีราคาจากอายบ่มีงานประทาปีนี้ก็คงมีสองเอางานละหัวใจมันเศร้างานละหัวใจมันเศร้าเห็นน้องเป็นแค่เป็นข่าวน้องสาราขาไปก็มอยากว่าทางนอกูอยู่ไกลไปไม่อยากก็สิหาไกลแม่ไปไม่อยากก็สิหาไกลแม่มาสันมาแค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย ผู้สาวบ้านไกลจะวนงานประทานเดินจะหัวละมาอีกปี ราคาจากอายบ่มีราคาจากอายบ่มีงานประทานปีนี้ก็คงมีสองเอางานละหัวใจมันเศร้างานละหัวใจมันเศร้าเห็นน้องเป็นแค่เป็นเก่าน้องสาราขาไปก็บ่อยากบ่ทางนอกกูอยู่ไกล